เด็กหนุ่มผู้หลงเสน่ห์รูบิกลูกบาศก์มหัศจรรย์ที่สร้างความเจ็บสมองให้กับคนเพิ่งเริ่มเล่น ถึงขนาดที่แบบพกติดตัวไปตลอดเวลาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับว่าเป็นใครแล้ววันนี้มาทำอะไรครับผม
ก็สวัสดีครับ ผมชื่อธามมี่นะครับ ปัจจุบันเป็นนักแข่งรูบิกครับผม
นี่ปัจจุบันนี้เราเล่นรูบิกมาแล้วกี่ปีแล้วครับ
เล่นมา เก้า ปีแล้วครับ
เก้าปี ตอนนี้เป็นเยาวชนทีมชาติหรือเปล่าหรือว่าไง
ใช่ครับผม ปัจจุบันก็แข่งรูบิกอยู่ทุกงานเลยครับ
อ๋ออย่างรายการที่เราไปแข่งเราภูมิใจในรายการไหนมากที่สุดครับ
ผมภูมิใจในรายการ Bangkok Big Time Farm ครับผม เพราะว่ารายการนั้นนะผมได้ที่หนึ่งครับผม
แล้วเราคาดหวังอะไรกับการที่เราเล่นรูบิกเนี่ยนะครับ
ก็จริงๆมันมีผลดีเยอะนะครับ ทั้งฝึกระบบประสาทแล้วก็หลักๆเลยคือฝึกสมาธิครับผม
สถิติที่ดีที่สุดเลยเนี่ยกี่วิ
ในงานแข่งนับ หกจุดศูนย์หนึ่ง ครับ แต่ว่าถ้าอยู่บ้านผมได้ ห้า วิครับผม
ห้าวิแล้วทำไมตอนแข่งไม่เอาห้าวิไปแข่งกับเขาอ่ะ
ใช่ นั่นสิครับ <laughs> อ่าใช่ใช่
ก็อาจจะเป็นเพราะความตื่นเต้นอะไรแบบนี้เนาะ น้องไทม์พูดมาขนาดนี้แล้วชักอยากจะเห็นความสามารถของน้องไทม์แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปให้น้องไทม์โชว์ความสามารถเลยดีกว่าครับไปเลยครับ
Ready, go!
เป็นน้องไทม์ที่เก่งกาจในการเล่นรูบิกแบบนี้ครับผ่านอะไรมาบ้างครับ
โหต้องบอกเลยนะ เก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ฝึกจำสูตรแล้วก็แกะเทคนิคของตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆเลยครับผม
อืมก็เรียกได้ว่าไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับที่จะมาถึงทุกวันนี้ได้
ใช่สูตรมันเยอะมากเลยครับผม
อ่าแล้วอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่แบบว่าอยากจะเก่งรูบิกแบบเราบ้างครับ
โอ้หลักๆเลยครับก็คือต้องจำสูตรก่อนนะครับแล้วก็ฝึกพัฒนาตัวเองมันอาจจะมีย่อท้อบ้างตอนแรกครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนแก้ได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นกำลังใจและเล่นต่อไปเรื่อยๆแน่นอนที่เป็นกำลังใจให้นะครับผม
นี่นี่เป็นความสามารถเล็กๆแต่เก่งไม่เหมือนใครก็เหมือนซูโม่ถึงแม้จะไซส์มินิแต่ก็อร่อยพอดีครับไม่ซ้ำใครไง